ดูดิใครได้อะไร
ไม่คุ้ม
อืมอันนี้เป็นกล่องแบบว่า กล่องไทยประดิษฐ์
กล่องแบบ
อืม
ถูกใจกล่อง ถูกใจตัวนี้แล้วก็ถูกใจตัวนี้ มันสวยดีโดนหลอก
ย้ำอ่ะกำลังแกะ
นะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวกล่องสุ่มนะครับเราไปซื้อจากตลาดมามีมาสามแบบ
สวัสดีค่ะ มารีวิวกล่องสุ่ม
หนึ่งสองสามนี่
อันไหนเล็กสุด
นี่อันนี้แต่รู้สึกกล่องนี้จะเป็นกล่องที่ของดีกว่าเนี่ยเพราะมันบอก
นี่
Xbox คูณสี่
อันนี้อ่ะนี่ก็เหมือนกันนะ
อ่า
คูณสี่เหมือนกัน
อืม
อ่าคนสี่
น่าจะสมัยก่อนเนี่ย ซันเคยซื้อนี่ ของให้เยอะนะแต่ แต่มันเป็นของแบบเป็นของเล่น คืออันละห้าบาทอะแต่ก็คุ้มเพราะของมันเยอะ
อ่า
ตอนแรกคาดหวังว่าอยากได้พวกตามรูปแต่ตามจริงเขาเขาปริ้นมาแต่อันนี้ไม่เคยใช้อันนี้ไม่เคยซื้อ
น่ะ
อันนี้ก็ด้วยซื้อแต่อันนี้ตอนเด็กซื้อ
อ่า เออ
ซื้อเป็น
ปกติ
ตอนปะ
ประจำ
ปกติซื้อไซส์นี้ใช่ไหม
ใช่
เออ
ไม่เคยเห็นไง
แล้วน้องปันซื้อไซส์ไหน
ไซส์เหมือนกัน
อ๋อปกติซื้อบ่อยไหม
บ่อย
เนาะ
ตอนสมัยก่อนอะบ่อยแต่ตอนโตไม่ค่อยแล้ว
อืม
ด้วยช่วงโควิดด้วยก็ไม่กล้าไป
โอเค อ่ะเราจะมาเริ่มเปิดกล่องไหนกันก่อนดี
กล่องเล็ก
ตรงนี้
อ่ะให้พี่ซันช่วยที่ปิดไว้กันปิดไว้กันเดี๋ยวรอโชว์พร้อมกันว่าใครได้อะไรมั่งแทนแทนแทน
แกะ
เอาพี่ซันแล้วพี่ซันเปิดแล้วแทนแทนแทนเอาน้องปัน
คูณสี่ตรงไหนนะ
น้องปันได้ชิ้นเดียวเหรอ ไหนดูของน้องปันดิสภาพ รถอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวของพี่ซันได้เลย
ที่เป็นเหมือนเป็นรถเหมือนคล้ายๆรถบังคับอะ
นะ
อ๋อ
ที่ดึงเงี้ยแล้วก็เป็น
อ๋อ
อันละห้าบาท
ไอเครื่องบินเอ้ยเหนือนะเครื่องบินอันนี้เหมือนตอนเด็กๆที่เคยเห็น
พี่ฟังก็เคยซื้อ
อ่าอ๋อมันเป็นโมเดลพลาสติกธรรมดา
เฮ้ยของคุณจันดึงได้ด้วย
ใช่ มาตามร้านของชำ
อืมเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ
มีไฟไหม อ่ะลองดู
มันแกะไม่ออก
นี่เขาบอกว่าคูณสี่ให้มาสอง
<laughs> บอกคูณสี่มันขนาดใหญ่ปะขนาดคูณสี่
เจอใช่
ขนาดกล่องคูณสี่แต่ขนาดของข้างใน
คูณสองเฮ้ยคูณ
อ่ะ อ๋อสู้ของน้องปันไม่ได้นะคูณหนึ่งเลยอันเดียว
เออ <laughs>
อันนี้มันเป็นเป็นไขลานปะเป็นลานลานปะเนี่ย
ไม่มี
นี่ไงอ๋อไม่ไม่มีลานด้วยโอ้ยนี่เป็นลานน้องปันนี่ไง เวลาเวลาถ่ายไปมันจะแบบบึ้นเห็นปะเราวิ่งได้เลย อ่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอาไปลองเล่นนะ
ดูป้ายทะเบียนดิ
ของซานเป็นนี่เป็นเฮลิคอปเตอร์
เอาป้ายทะเบียน
อืม
ฟิวฟิว
โน ไปเถอะซัน
เหมือนใครบังคับอะ
เป็นมีที่บังคับด้วยนะถ้าใส่ถ่าน
ปิดปิดประตู
ต้องต้องใส่ถ่านแล้วมันก็จะแบบกดเดินหน้าถอยหลังได้เอ้ยอันนี้สมัยพี่ตอนเด็กๆมันเคยมีใช่
<laughs> จริงเหรอ
ย้ำด้วยย้ำดูเปิด
ใช่มันเคยมี
อืม
ประตูด้วยล่ะ
ดูดิ
อ่ะให้คนขับมานั่ง
คุ้มค่าไหมกล่องนี้
ไม่
อ่าน้องปันคุ้มค่าไหมกล่องกี่บาทนะยี่สิบบาทคุ้มค่าไหม
ยี่สิบบาท
<laughs> พี่ซานคุ้มค่าไหม อันนี้ไม่ต้องใช้แบตเข็นได้เลย <laughs> เราไปกล่องต่อไปกัน
กล่องนี้รู้สึกมันจะมีเป็นกล่องที่น่าจะ
อ่า
แต่ของคุ้มกว่านี้นะ
เออ น่าจะคุ้มกว่า
เพราะว่าเคย
มา มาแกะกันเลย
ดูดิใครได้อะไร
ไม่คุ้ม พูดใหม่
<laughs> ผม
<laughs>
เอาได้กันแค่เนี้ย อ่ะอ๋อยังมีอีกยังมีอีกอ๋อเฮ้ย
ไม่ใช่พี่
อุ้ย แลกแลกกันไหมอะฟันแลกกันไหมอะอยากได้
อู้
อยากได้
พอได้พอได้
เออเฮ้ยน่าอันไหนของน้องปันนะน้องปันได้อันไหนมานะ
อันนี้
เออแล้วแรกกับซัน
ขอแลก
เอออ๋อแลกกันด้วยดูดิ
ไข่ไดโนไข่ไดโนเห่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ได้หรือ
เออมันกดแล้วมันจะมีเสียงปะนะไหนไดโนเฮา
อู้มีการแช่น้ำหมักปลาเชงมาแล้ว
อืม
อืม
ไหนอะ
สดใหม่พร้อมเสิร์ฟเลย
ไหนอะ
ของน้องปัน
โอ้โห
มีเสียงไหม
มีเสียง
<laughs> เนี่ยอ่ะไหนขอฟังเสียงหน่อย อ๋อเป็นเสียงเหมือนเสียงชัตเตอร์ถ่ายรูปน้องแชะแชะเฮ้ยแล้วนาฬิกานาฬิกาใช้ได้ไหม
น่าจะ
ลองดูดิ ลองดูดิว่าอ่ะอ่ะ
เออ
ทานดู
อันเนี้ยอันเนี้ยเหมือนถ่านอ่อนพี่ว่าถ้าถ้าเปลี่ยนถ่านมันน่าจะเสียงดัง
อ่ะ
ชื้อ
<laughs>
นี่
เออนาฬิกาเนี่ยนาฬิกานี่น้องปันใส่ได้ไหม
นาฬิกา
สามมิติ
อืมอ่าเป็นภาพ
ยังมีปุ่มให้ตรงนี้
อ๋อ
ก็เหมือนเป็นหน้าจอ
อันนี้
หน้าจอมันยังติดอยู่ไหม
ไม่ติด ไอ้ไม่ต้องสนใจความสวยมันต้อง
โอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อใจเย็น
โอ้โห
อือหือ
อืมอันนี้เป็นกล่องแบบว่า กล่องไทยประดิษฐ์
กล่องแบบ
ไหนอะดูดูโอ้ เอาเอาได้เหมือนกันเลย
ทำไมอ่ะ
แลกกัน
เอ้ยมันเหมือนรถทามิยาสมัยพี่เด็กๆเลย
เนี่ย
อืม
อ้าวล้อหลุด
มันจะเป็นรถที่แบบใส่มอเตอร์เอาของพี่ซันอะไรอ่ะ
ตรงนี้หลุด
เอาได้ของมาของหลุด
พัง
ไม่เป็นไรมันยังวิ่งได้อยู่
รถเท่ดิ
เออ เฮ้ยมันจะพังทั้งสองอันเลยเหรอ แปลกๆดูดิอันเนี้ยอันนี้ได้มาคือหักไปสองอันเลย
ทำไม
อืม
แต่หนูใช้ได้อยู่
อ่าเอาของน้องปันได้มาสมประกอบ
ไม่อันนี้หักหนูเอามาต่อใหม่
อืม
สีหนูสีทองสวย
หอยปันรูปทรงสวย
อืม กล่องละยี่สิบบาทหกกล่อง เท่าไหร่ประมาณร้อยยี่สิบกว่าบาทอ๋อตอนนี้มันกล่องละยี่สิบสองใช่ไหม เราซื้อมาหกกล่องมันร้อยสามสิบสองบาทป่ะถ้าจำไม่ผิด
ใช่
อืมเป็นไงร้อยสามสิบสองบาทได้อะไรกลับมาบ้าง
ไม่คุ้ม
แตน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 
เอ้ยฟันถูกใจนี่
เป็นไง
สีกล่องสวย
อืม
ถูกใจกล่อง ถูกใจตัวนี้แล้วก็ถูกใจตัวนี้ มันสวยดีโดนหลอก
ยังอ่ะกำลังแกะอยู่ใช่ไหม
อ่ะ
หันไปเจอเหมือนซันเลย
ไม่ซัน
อืม
ซันเคยเป็นเหมือนกัน ตอนสมัยเด็กเนี่ยอุ้ยชอบอยากได้นี้ ซื้อทุกวัน
อืม
เมื่อรู้อีกทีโดนหลอกเขาแล้ว
<laughs> กล่องกาชาไทยประดิษฐ์ โหนี่กล่องพวกนี้แบบตั้งแต่สมัยพี่ยังเด็กๆอ่ะ
ตอนฟันเด็กฟันก็มีฟันซื้อตอนไปที่ตลาดอะตอนไปที่ตลาดอะซื้อเกือบทุกรอบเฮ้ยแต่เอ็งปันมีตรงนี้ปะ
อืม อืม
ฮะ
เพิ่งรู้ตัวว่าเราสุ่มกาชากันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
แล้วก็โดนหลอกอีกแล้ว
เราเพิ่งจะรู้ตัวนะว่าเราเคยสุ่มกาชามาแล้ว
แต่ของปานาเนี้ยเพอร์โซนาน่าจะคุ้ม อัน
อ่า
อ่ะเอาไปได้
นี้สวย อันนี้คุ้มสุดสวย
เออ
เงาวับ
เหมือนจะเจ๊งกระบงไปแล้วเหมือนกัน เป็นกล่องกาชาที่ต้องลุ้นพอสมควรฮะว่าของจะพังหรือไม่
แต่ตามจริงก็พังเหมือนเดิม
อืม
แต่อันอันนี้ไม่พัง อ่ะ
อันนี้ยกให้ลิลลี่
ทำไมมีแต่รถอะซันดูดิ
อืม
เออลดเยอะสุด
เออส่วนใหญ่ได้ของเป็นรถทั้งนั้นเลย
ขอบความใครที่อยากดูต่อนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแต่คราวหน้าเจอกัน
อืม
บ๊ายบาย อืม
อ่ะ
โอ้อยากได้ไดโนเสาร์
ไปไป
น้องขออืม
อะไรแลกไอ้นี่ อะไรก็เป็นของฉัน
ฮะ ไม่ ของฉันกลับมา
เฮ้ยพี่ขอรถดิแล้วสิ